เปิดแฟนตุ๊กชนกวนันท์สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง สละโสดเพิ่งเปิดตัวแฟน เปิดแฟนตุ๊กชนกวนันท์ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่สาย strong ที่เข้มแข็งทั้งกายและใจ แม่ที่ไม่เคยเกี่ยงที่จะเลี้ยงบุตร แต่จะเลี้ยงให้ดีที่สุด สำหรับตุ๊กชนกวนันท์ single mom หัวใจแกร่ง แม่หัวใจยิ่งใหญ่คนนี้ แม้ชีวิตคู่จะไม่สมบูรณ์แบบดั่งใจหมาย แต่ชีวิตของความเป็นแม่ของเธอ เธอพยายามทำให้แกร่งและสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อน้องแพรวและน้องภูมิดวงใจดวงน้อยๆของเธอทั้งสองดวง สำหรับตุ๊กชนกวนันท์รักชีพ ที่หลังจากเจ้าตัวได้แยกทางกับบ๊วย เชษฐวุฒิวัชรคุณ ก็ต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงบุตรทั้งสองคน พร้อมกับทำงานหลักคือการเป็นพิธีกรไปด้วย และต้องบอกเลยว่า หากใครที่ติดตาม ไอ จี ของตุ๊กชนกวนันท์นั้น ก็จะทราบดีว่าตุ๊กชนกวนันท์น่ารักแค่ไหน ล่าสุดทางด้านตุ๊กชนกวนันท์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับหนุ่มหล่อปริศนา พร้อมแคปชั่น แฟนเด็กตัวโตจัง งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหนุ่มดูแลหัวใจคนใหม่หรือไม่ เอาเป็นว่าคงต้องรอ confirm จากปากของตุ๊กชนกวนันท์กันเองค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าหนุ่มบ๊วยและสาวตุ๊กนั้นจะเลิกรากันไปแล้ว และให้สิทธิ์การเลี้ยงบุตรกับบ๊วย ด้านหนุ่มบ๊วยเองก็คงทำหน้าที่พ่อไปเยี่ยมไปรับบุตร พาบุตรไปเที่ยวเสมอเมื่อว่าง ย้อนถึงสาเหตุโดนตุ๊กเปิดใจตุ๊กว่าตุ๊กเป็นคนที่ทำหน้าที่ภรรยาได้ไม่เก่งอยู่แล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีบุตร ไม่ชอบทำการบ้าน และมั่นใจในตัวเองว่าเขาหลงและรักเรา มากพอก็อาจจะแกล้งหลับ เพราะเขาไม่ได้บังคับ ซึ่งแม่ของเราก็สอนเราดีมาก แม่บอกว่านอนเฉยๆก็ได้ ไม่เคยคิดค่ะ แค่รู้สึกว่าเจ็ดวันนี้เขาแปลกๆ action ของเขาเปลี่ยนไป เราก็สงสัยมาก พอที่จะหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาดู เลยเจอตอนนั้นคือความรู้สึกของเราเย็นวาบ นี่พี่บ๊วยยังไม่รู้เลยนะว่า ตุ๊กเห็นข้อความนี้ หวังร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จำได้เลยว่า ยืนอยู่แล้วเขาก็เดินมาบอกว่า ตุ๊ก งานวันศุกร์ cancel นะ ถ่าย เอ็ม วี ของเอ๊ะจิรากร เพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ เพราะเราเห็นชื่อเพลงเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันแน่ๆเลย พอเรารู้ว่า cancel เพลงก็บอกเขาไปว่า cancel ไม่ได้ น่าเกลียด เขาก็บอกเราว่าพี่ไม่อยากหลอกประชาชน cancel เถอะ พี่ไม่ได้รักตุ๊กแล้ว